Sorry ass D J.
ว้าวโดดสูง หยุดแค่นี้ไม่ต้องโตขึ้นใช่ใช่ใช่โอ้ยเก่งมาก
บ้านพี่ฟ้าใช่ไหมคะพอดี มาหานี่ ใช่ เราจะเอาทุกคนกลับไปส่งบ้านค่ะคาแมของเราทัวร์คาแม ไปค่ะบางแสนค่ะ let's go
แล้วข้าม on board ค่ะ
ค่ะบอร์ดค่ะ ค่ะ welcome on board ค่ะเจอกัน อ่าไปค่ะ เย้ นี้นะคะคณะทัวร์ของเราก็จะนำทุกท่านไปสู่บางแสนนะคะหาดแสนบันเทิงของเรานะคะมาค่ะนะคะขอให้ผู้โดยสารนะคะนั่งประจำที่นะคะ เราจะมี belt ให้นะคะ ดูการสาธิตจากแอร์โฮส แอร์โฮสโฮสเตสนะคะอ่า โตโด ซาซา บาร์บี้ เป้
จะขาดมึงอีก โอ้โห ต้องต้องต้อง
แปดแล้ว
เหลือสี่ใบ
ใครใครไม่มีเงินสดเรามี คิว อาร์โค้ด
ค่ารถกลับบ้านเหรอคะ
เออก็นั่นแหละง่ายๆไม่รู้ว่าจ่ายตังค์อย่างเดียวเออจบ
เรียบร้อย ว่า เอาคาเฟ่กันไหม
คาเฟ่ชื่ออะไรคะ
อาร์ตสตอรี่ ไปค่ะ ไปค่ะ pet friendly
ข้างบนก็สามารถพา น้องหมามาได้นะคะ อืม น่ารัก แต่ความสะอาดให้เราด้วยนะ
Five minutes later.
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บางแสน วันนี้เรามากับแก๊ง Bull Buster นะคะ เป็นคนที่รัก bull terrier ใน Bull Buster นะคะ เราเห็นว่าวันนี้มีน้องหมา น้องหมา และน้องหมานะคะ งานนี้เรามากับผู้ปกครองนะคะ พาน้องหมามาเที่ยวทะเล วันนี้เราจะมาดูกันว่าตัวไหนจะซ่าสุดแสบสุด เรามาดูกันเลย เป็นการรวมตัวกันมาทะเลที่แบบว่า วันนี้เรามาทั้งหมด สิบสาม ตัว
สปอนเซอร์เข้ามาค่ะ ถ้าไม่มีสปอนเซอร์ไม่มานะคะเขต
คุณกล้าสปอนเซอร์นะคะ สปอนเซอร์เข้าได้ค่ะ
ไปเลยลูกเรียนมาแล้ว
เด็กนักเรียนขึ้นรถค่ะ
เด็กนักเรียนไปแล้วค่ะ น้ำลายไหล
รู้มาก โอ้ยโอ้ยแย่งแม่มันแย่งแม่มันแย่งแม่มัน
แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เขาติดกันเมื่อกี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านปะการังค่ะ ใช่ค่ะเอาน้องไว้ในบล็อกได้แล้วก็อยู่ในห้องแอร์เย็นๆเลยค่ะ
บล็อกหมายถึงกล่องนะคะ ไม่ใช่บล็อก
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะบล็อกบล็อก
อย่างนี้เลย
น้องเบล น้องเบลหูหายไปไหนคะ น้องเบลเจอเพื่อนน้องเบล
เมื่อกี้ปลอบขวัญพนักงานไปแล้วบอกว่าไม่ต้องกลัวนะแรงเยอะเฉยๆไม่ดุ ทีแรกมันเห็นปุ๊บมันตกใจ
อันนี้น้องฟ้าค่ะน้อง
สิบตัวบอกมีอีกสิบตัวฮะอีกสิบตัวนี่แหละครับพี่
เฮ้ยมันถ่ายตอนตักข้าว
หมอบอกว่าหมอบอกว่ายังไงนะคะหมอบอกว่ายังไงนะคะ
ให้ลดแอลกอฮอล์ครับ
โอเค ตะกี้ตวงด้วย
ตัว
อุ้ยดูยิ้ม เอาแล้วเด็กๆอ่ะ
น้องเบลหลับแล้ว เอาจริงนะคนนี้มีแต่
ใช่
เลขเดียวทำไมเล็กมาได้สองอันวะ ตลกแล้วไปสองอัน ไม่ไม่ใครได้แล้วต้องบอกว่าบูบัตเตอร์นะถ้าบิงโกไม่ไม่แจก สองไปก่อน
อุ้ย
เรามีทุกอันเลยว่ะ
เฮ้ย ไม่เห็นเท่าไหร่แล้ว
หกเก้า ไม่ใช่ของกินมึง
บิงโกได้หมาใช่ไหมเนี่ย
อุ้ยอุ้ยไอ้บ้าเหรอแต่บ้าเหรอ
เอาไปเอาไปเลยคือยังไงหมายถึงเอาไปด้วย
อะไรนะนะคะสี่ศูนย์
เมื่อกี้นึกว่าจะบอกว่าไม่ให้ ไม่ให้กูไม่เล่นแล้ว
ขอสามสองเลขเดียวชนะเลย มีได้ตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่รู้เรื่อง เนี่ยใช่ค่ะ มารางวัลค่ะ
ไม่ได้ก็ไม่รู้เลยต้องสองแผ่น
โอ้ได้
Mission failed. We'll get him next time.
เมื่อกี้เบลดูตรงนี้นี่เหรอคะ เราจะตุ๊กตาแล้ว พี่เล็กเดินเลยพี่เล็ก
Please just hear me out, please.
Oh my God!
อันนี้หกหก หกหกห้าหก สองแปด
มาเร็วไม่ต้องเดี๋ยวส่งรูปให้
ถ่ายด้วยกันปะ ฝากถ่ายรูปได้ไหมฮะ
ไม่เกี่ยวแล้วแต่ตอนสาม สามสี่ชิ้นแล้วนะพี่
มาเร็วมาเร็วพี่จ้า
Thousand years later.
สองสามเย้ เร็ว เดี๋ยวเราจะถามปักนะเราถามเราตอบนะปูอะไร ปูอะไร ปู อะไร ปูอะไร
ขโมยจีนว่ะ
มาแม่หมูหมูที่หมด
เหมือนโมนาฟังก์ชันมีขา
อันนี้คือยี่โถเป็นลูกของคุณนายโมนา
ลูกฝั่งไหนคะ โมนาหน้าเหมือนโมนาเลย
ใช่โมนาปลอมตัวมา เหมือนไหมเหมือนโมนาไหม
แล้วนิ่งด้วยอ่ะ
เอาไว้เอาไว้มันป๊อกเลย
แล้วป๊อกได้ไม่เอา
ไม่
ป๊อกครับ
ป๊อกไม่เอา
อะไร
เราก็ป๊อกนะ
แปดเอาแปดใหญ่กว่าเย้
พี่ตัวเบลเริ่ม
Oh my god! Wow!
เหมือนไม่ใช่คอกเดียวกันเลย
ตัวใหญ่ แล้วใส่ปุ๋ยเยอะ ใช่เล่นไปแล้วรอบนึงนี่ค่ะควรจะอิ่มแล้วนะ
Two hours later.
ได้ได้
โอ้โห ฉ่ำมาก
ได้ไหมเว้ยสองสาม
หมาหมาทะเล ชาลี ชาลีชาลี
ไม่เอาละ
ชาลี แม่ทำอะไรอยู่ ชาลี เป็นไงลูก เฮ้ยมันเจ็บจริงนะ แต่ละคนก็ลุย สั่นมาก
นั่นเหรอ ไม่เป็นไรเอางี้เอางี้
มีว่ายน้ำติดมาไหมคะไหนบอกว่ายน้ำไปเพิ่ม ชอบเนี่ย แค่กินน้ำ ว่ายน้ำมีไหม
ไอเราใส่หางไม่อยากเล่นอีกรอบเหรอ
ตื่นเต้นไงตื่นเต้น
อ่า
มีตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้
เกิดการขัดขืน
ไม่เจอ
ไม่ยอมไม่ยอมเกิดการขัดขืนไม่ยอม
ไปยืนเซ็กซี่ตรงต้นมะพร้าวหน่อย
แน่ แน่
สงสัยต้องไปล้างตาวัชรพลแล้วมั้ง
พี่ฟ้ายังวันนี้หายใจเข้าลึกการที่เราพอจะหายใจเข้าช้าแล้วไป
หนูหนูใจเย็นไอตอนหายไอตอนหายใจเข้าลึกอาจจะมา
อุ้ยมาแล้ว
บังตาไว้เขาจะได้จำไม่ได้
หนูทำเต็มที่เพราะพี่ฟ้าเนี่ย แต่ว่าเนี้ยยังไม่เรายังไม่ทันออกไปไหนเลยพี่ฟ้าพกถุงแล้ว
ต้องดูแลขนาดนี้ก็ได้อาย
แต่เป็นผมอ่ะผมไม่ดมนะถ้าดมจะอ้วก
แม่
วัน เสาไอ้มันมีรถยนต์ของพ่อแม่ให้มันเคยจะ เอาเสียกมาเกี่ยวไว้ที่แอล เอาเสียกมาเกี่ยวไว้ที่แอลการพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
เออ เออ
เออโอเค
โอ้
ตัดหูจิ้มซะอีหล่ะ
ตัดหูทิ้งเลย
ไม่ได้ เอาไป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 
ดูเบาเขา
งูงูกัดที่ตรงนี้แก้มซ้าย
เอาเสียกหัดคอไว้ เกี่ยวไว้ให้แน่น กันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ แต่ว่าเสียหายใจเอาบอกก็แล้วแต่
แล้วถ้างูกัดที่วิภาวดี
เฮ้ย
ก็ไปหาหมอที่รังสิต
โอ้
ไกล
ที่